และการที่ฝ่ายไทยเนี่ย ร้องขอให้กัมพูชาเนี่ย ถอนนะครับ withdraw troops and weapon ออกไปถอนกำลังทหารออกไปจากจุดตรงนั้นเนี่ย นะครับ Cambodia refuse Thailand's request เขาใช้คำนี้เลยนะ คือเขาจำเป็นจะต้องเขาจะต้องปฏิเสธ เขาต้องปฏิเสธคำร้องขอของฝ่ายไทยฮะ เขาปฏิเสธคำร้องขอฝ่ายไทยไม่สามารถถอนกำลังทหารออกไปได้เขายืนยันคำนี้เลยนะ ท่านผู้ชมผมขอเปิดนิดหนึ่งคำที่เขาใช้แบบชัดๆเลยเนี่ย วันนี้ตั้งแต่มีแถลงการมาทั้งหมด มีทั้งหมดมา8วัน9วันเนี่ยนะครับ วันนี้ตัวของแถลงการ ที่เป็นแถลงการของทางด้านกัมพูชาเนี่ย เจอแล้ว ผมดูนะผมจะวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งนี่เขาใช้คำนี้ฮะ ท่านผู้ชมใช้คำนี้ ดูนะครับ The Thai side has asked Cambodia to withdraw troops from the standing position in the Mumbai มุมไบคือตรงสามเหลี่ยมทองคำอะ Mumbai area that fought on 28 May ฝ่ายไทยร้องขอให้กัมพูชาเนี่ยออกไปจากจุดที่มีการปะทะกันเมื่อ 28 คำต่อไปเนี่ย keyword เลยฮะ ท่านผู้ชมฮะ The Cambodian side refused to accept the request because the above position is a position under the sovereignty of Cambodia คำว่า sovereignty คืออำนาจอธิปไตยฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันแรก เท่าที่ผมติดตามนะครับมาเรื่อยๆเนี่ย วันนี้เขาใช้คำคำนี้เป็นครั้งแรกถ้าไม่ครั้งแรกก็ครั้งแรกๆเลยฮะ นะครับครั้งแรกจริงๆใช้คำว่า ถอนไม่ได้เพราะนั่นอยู่ในพื้นที่ของเป็นอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา นี่นะครับทีนี้ท่านผู้ชมยังไม่จบนะฟังผมวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันกดไลค์กดแชร์ต่อไปนะครับ ช็อตต่อไปเนี่ยสำคัญใน paragraph ที่3เนี่ยนะสอง paragraph แรกไม่มีปัญหาอะไร เขาบอกต่อว่าดูนะฮะเขาบอกเนี่ยผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยนี่เป็นพื้นที่ของผมและเป็นพื้นที่ที่เป็นอำนาจอธิปไตยของเราของกัมพูชา เขาบอกต่อแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเขาใช้คำว่าดูนะ which has been standing permanently since the beginning โอ้โหนี่ คือเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยเราเนี่ยยืนอยู่ปักอยู่ตรงเนี้ยอย่างถาวรมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของพื้นที่นี้แล้ว โอ้โห อันนี้คือแถลงการกองทัพนะฮะท่านผู้ชมครับ ยังไม่จบแค่นี้นะครับยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยังไม่จบแค่นี้ ในถ้อยแถลงต่อไปเนี่ยนะ บอกว่า Cambodian side ฝ่ายกัมพูชา cannot retreat from the position where Cambodian army has been standing for a long time เราไม่สามารถถอนทุกอย่างไปได้เพราะเราอยู่ที่นี่มาอย่างยาวนาน and which is under the sovereignty of Cambodia เราอยู่ตรงนี้มาอย่างยาวนานตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นพื้นที่อำนาจอธิปไตยของเราโอ้โหท่านผู้ชมฮะ เท่าที่ผมเห็นแถลงการมาทั้งหมดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสมเด็จฮุนเซน นายกฮุนมาเน็ตแต่ครั้งเนี้ยคำที่ใช้เนี่ยถือว่า เขาพูดง่ายๆเขาประกาศเลยว่านั่นคือพื้นที่ที่เป็นดินแดนอยู่ในอำนาจอธิปไตยของเขาเลยฮะอันนี้เลยนะ โอ้โหในเชิงยุทธศาสตร์นะ ยังไม่จบ ผมให้ท่านดูอีกนิดหนึ่งครับ ท่านผู้ชมก็บอกงี้ อันนี้เป็นประเด็นซ้ำเดิมแต่มีถ้อยคำที่เพิ่มเติมขึ้นมาท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ใครตามผมเนี่ยที่ตามผมมาตลอดทุกวันเนี่ย ตามในทุกๆรายการเนี่ยที่เราวิเคราะห์กันนั้นอยู่เนี่ยนะครับโอเคตอนนี้เราทราบกันอย่างดีเนาะ ว่าพื้นที่ของช่องบกก็คือตรงสามเหลี่ยมมรกตนะครับกับตัวที่เขาเพิ่มขึ้นมาในถ้อยแถลงของตั้งแต่วันที่ประชุมสภาร่วมกันระหว่างสภาที่เป็นแห่งชาติกับพื้นที่สภาบ้านเขาเนี่ยเมื่อวัน จันทร์เนี่ยนะ เขายืนยันว่ามีมติส่ง4ข้อพิพาทในมุมเขานะ ในมุมเขานะ4พิพาทจุดเนี้ยไปที่ศาล ยุติธรรมระหว่างประเทศถูกไหม ในพารากราฟเนี้ยเขาย้ำอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะผมให้ดูสั้นๆนิดหนึ่ง ดูนะนี่นะนี่นะ นี่นะ ในพารากราฟที่4เนี่ยเขียนยืดยาวเลย point เนี่ย point เดิมคืออย่างนี้ แต่มันมีคำเพิ่มเติมเขาบอกว่า as long as the Thai side use different maps โอ้โหผ่านเวลามายาวนานมากครับที่ทางการไทยเนี่ยใช้แผนที่ต่างจากเรา different scale ต่างสเกลกันด้วย1ต่อ 200,000 1ต่อ 50,000 คำนี้ไม่เคยระบุเป็นชัดเจนอย่างนี้ในแถลงการ ดูนะฮะเขาบอกต่อว่า we will not find a middle ground in maintaining border stability เราไม่เคยหาจุดตรงกลางได้เลยอ่ะ ให้ทุกอย่างมัน stable ให้มัน stable ให้มันนิ่งให้มันเสถียร หรือให้มัน clear cut ชัดเจนว่าตรงนั้นของ you นั้นของเราไม่มีเลยทำอะไรไม่ได้เลยอะนะครับ แล้ว เขาบอกต่อนะ อันนี้ keyword The Cambodian side still upholds the spirit of respecting the memorandum of understanding ปี 2000 เฮ้ยเมื่อวานซัดกับเขาไปใช่ป่ะวันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยยังเคารพอยู่นะ เรายัง respect อยู่นะไอ้ MOU ที่ทำอยู่ปี 43 เราไม่ใช่ไม่เคารพนะเราเคารพนะเราเคารพนะที่เกิดขึ้นแต่ในอดีต นี่แหละครับ แต่มันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ตัดสินใจเอา4ประเด็นนี้เข้าสู่ที่ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ นะครับด้านล่างมันเพิ่มเติมขึ้นมาท่านผู้ชมฮะ ดูนะ นี่โอเค เขาบอกว่า ถ้ากัมพูชาเนี่ยเฮ้ยเราเนี่ย accept peace หมายถึงว่าเราเนี่ยยอมรับในสันติภาพเราเคารพในสันติภาพนะครับแล้วก็ความมั่นคงนะครับและผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองฝั่ง in that เนี่ย อีกทางหนึ่งเนี่ยไทยเหมือนกันนะ The Thai side also show respect to Cambodia's right to submit the four points to the International Court of Justice เฮ้ยไทยอยู่เคารพเราด้วยสิ โอ้โหอยู่เคารพเราด้วยนะคนเคารพเรานะที่เราจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ ศาล ยุติธรรมระหว่างประเทศคือไงหลักการเนี่ยท่านผู้ชมฮะ มันมีหลักการ3อย่าง ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว ทางที่เขาจะเข็นเรื่องนี้เข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้ง่ายที่สุดคือคู่กรณีต้องยอมรับ เห็นประโยคนี้ไหมผมที่บอกมันเป็น keyword ไง คือถ้าคู่กรณีโอเค say yes มีมติตรงกันขึ้นไปด้วยกันเขาสบาย เขาถึงมีประโยคนี้มาเห็นไหมฮะที่บอกว่าโอเค you ควรจะ respect เราด้วยนะในการที่เราขึ้นศาลโลกอ่ะพูดง่ายๆคือเฮ้ย you อ่ะไทยอ่ะควรจะต้องเห็นคนด้วยสินะครับอันนี้คือฝั่งกัมพูชา นะครับและบอกตัวด้วยว่าเฮ้ยถ้า you ทำแบบนั้นน่ะ ถ้า you ทำแบบนั้นนะ we have also agreed to extend the negotiation mechanism in the GBC JBC และ RBC meeting to the other points in the coming days เราเพื่อนๆดูเนี่ยเฮ้ย คือพูดง่ายว่ามันแปลความได้เลยว่าจำได้ไหมที่เขาสื่อสารมาว่าไอ้สี่เรื่องนี้เขาไม่คุยนะ เขาจะไม่คุยในเวที JBC วันเสาร์หน้า 14 มิถุนายนถูกไหมครับ ถูกไหมฮะ แต่เนี่ยถ้าเรากับยูเนี่ยเห็นด้วยเนี่ยเฮ้ยจะเอา เรื่อง สี่เรื่องนั้นเนี่ยเข้าสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ย เราเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันได้เลย เดี๋ยวเราคุยได้ต่อเลยโอ้เรายอมรับมากเลยทั้ง JBC วันนั้นวัน 14 GBC ระดับกลาโหม RBC ระดับพื้นที่คุยได้หมดเลย จะได้ไปคุยกัน other points in the committee และจะได้คุยเรื่องอื่นโอ้โห ท่านผู้ชมดูแถลงการผมชอบแถลงการเขามากเลยนะคือแสบจริงๆ ไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องเครียดนะใจเย็นแล้วก็เราไม่ต้องปลุกเร้าการไปรบด้วยนะไม่ใช่ เราอย่าทำแบบนั้นนะครับแต่เราปกป้องอำนาจอธิปไตยเฉยๆนะ แต่โอ้โหเป็นแถลงการที่แบบโทษนะ คือแสบ เล่าแบบไม่ต้องเครียดนะเพื่อนๆเพราะถ้ารู้ว่ามันกดดันและเครียดแต่ตามมันตึงเครียดอยู่แล้วแต่ผมจะเล่าวิเคราะห์แบบโอ้โหนี่แถลงการแบบ แสบนะแสบแสบเลยนะฮะ โอ้โหอ่ะยังไม่จบแค่นี้ท่านผู้ชม ยังไม่จบแค่นี้ คือประเด็นเนี่ย มันมีเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งฮะ มันมีเพิ่มเติมอีกนิดนะท่านผู้ชมฮะ ปรากฏว่าในแถลงการเนี่ย นะครับ เขามีคำพูดที่ใช้คำว่า ย่อหน้าสุดท้ายนะท่านผู้ชมฮะ นี่ อันนี้ก็แสบ อันนี้แสบจริง ดูนะฮะ พารากราฟสุดท้ายพารากราฟที่5แถลงการของกองทัพกัมพูชานะ ผมจะอ่านให้ฟังนิดนึง เขาบอกว่า Thailand has also confirmed and dismissed all false information and push the situation that would affect the security of both our military and our people บอกว่าอะไรรู้ไหมคือ ได้ยินใช่ไหม บอกว่าเฮ้ย ไทยอ่ะหมายถึงคณะของ ท่านรองภูมิธรรมเนี่ย also confirm ยืนยันด้วยนะ confirm ด้วยนะ and dismiss จะไปแบบ จะไปเอาออกอ่ะคือแบบไอ้ false information ข้อมูลที่มันผิดพลาดข้อมูลที่มันข้อมูลบิดเบือนน่ะ ที่มันจะทำให้สถานการณ์เนี่ย ส่งผลต่อความปลอดภัยทั้งสองทั้งกองกำลังการทหารและประชาชนทั้งคู่ โอ้โหท่านผู้ชมอะ โอ้โห อันนี้เขาเรียกเคลมอ้างมาทางฝั่งไทยด้วยนะ ว่าเราเนี่ยไปบอกโอเคเดี๋ยวเราจะจัดการให้นะไอ้ข้อมูลผิดพลาดต่างๆที่มันจะนำไปสู่การเข้าใจผิดต่างๆนำไปสู่ความไม่ปลอดภัยของทั้งกองกำลังทหารของทั้งคู่และก็ประชาชนทั้งสองประเทศโอ้โห ยังไม่จบใจเย็นนะเพื่อนๆนะผมถึงบอกว่านี่จะนั่งวิเคราะห์นี้ให้ฟัง such as เช่น such as mentioning the closure of international border gates เช่น ไอ้ที่บอกว่าจะปิดประตู ปิดด่าน พระเจ้า ผมเพิ่งสังเกตว่าเพื่อนๆอันนี้แถลงการเขาเนี่ยเขาต้องการประกาศต่อโลกใบนี้เลยนะฮะ ว่าเฮ้ยไทยสัญญาเขานะ confirm นะว่าเฮ้ย you จะไม่ปิดด่านนะ นี่ผมเพิ่งมา mention ประเด็นตรงนี้นะเนี่ย นึกออกไหมฮะเพื่อนๆนึกออกไหมคือเหมือนเขาตีคลุมอันนี้เป็นแถลงการที่ค่อนข้างตีคลุมนะดูนะ Thailand has also confirmed นะไทย confirm ว่ะ and dismiss all false information ไอ้พวกข้อมูลที่มันผิดพลาดทั้งหลายอ่ะ and push the situation that would affect the security of both our military and our people ไอ้ข้อมูลผิดพลาดทั้งหลายอ่ะที่มันจะส่งผลให้เกิดความไม่ปลอดภัยอ่ะ ความเข้าใจผิดและความไม่ปลอดภัยต่อทหารและประชาชนทั้งสองฝั่งเช่น การไประบุว่าจะมีการปิดด่าน ปิดประตูปิดด่าน ของทั้งสองประเทศว่ะ โอ้โหแถลงการเขา แสบจริงๆนะครับอันนี้แสบจริงนะ ปิดท้ายด้วยรวมไปถึงฮะ ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าของเราเนี่ย เรามีกระแสกันในโซเชียลมีเดีย จำได้ไหม นะครับ มันจะมีการ พูดกันในโซเชียลมีเดียเช่นเฮ้ย cancel เปล่า14เดือนหน้าเนี่ยโทษ14 week หน้าเนี่ย cancel เปล่า จะไปจริงเปล่าจะคุยจริงเปล่ารุ่นนี้ cancel ละมั้งจำได้ไหมฮะ เฮ้ย ท่านผู้ชมนึกง่ายๆนะเราเป็นคนไทยผมเนี่ยเป็นนักข่าวเนี่ย ผมเป็นนักข่าวสายการเมืองเนี่ย ผมมอนิเตอร์ข้ามไปฝั่งเขาทุกวันก็นี่ที่นั่งวิเคราะห์กันอยู่เนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าฝั่งเขาก็วิเคราะห์เรา ชัดเจนถูกไหมแล้วปิดท้ายบอกว่าอะไรรู้ไหม such as cancellation of JBC meetings and other informal news เช่นไอ้ที่ลือกันน่ะไอ้ที่ไปบอกว่าผมจะ cancel เรื่องการประชุม JBC เฮ้ยอยู่ไปจัดการด้วยนะมันไม่จริงนะ โอ้โห นี่คือแถลงการณ์ที่ ถ้าเราอยู่บ้านเขาอะเราคงบอกโหเฉียบมากเลยอะ โอ้โห ถ้าอยู่บ้านเก่านะถ้าอยู่บ้านเขาเราคงโอ้โหฮึกเหิมอะ ใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นภาพเดียวกันกับ ที่ท่านรองภูมิธรรมไป นะครับอันนี้เป็นโอเคผมแทรกวิเคราะห์ด้วยนี้ยาวเพราะว่าอย่างที่บอกไปไทม์ไลน์ผมแทรกเข้ามาให้เห็นภาพว่ามันมาตอนประมาณบ่าย 3:30 มันสายบ่าย 3 โมงกว่า นะครับ เอาละท่านผู้ชมใจเย็น ใจเย็นนะผมย้ำว่าเราไม่ยั่วยุนำไปสู่สงครามเป็นหลักการที่ถูกต้องใจเย็นใจเย็น ผมถือหลักการสองเรื่องเราไม่ยุยั่วยุไม่ยุจนกระทั่งจะรบจะรบจะรบไม่ครับเพื่อนๆแต่ การรบเป็นการสูญเสียเพื่อนๆอันนี้เรื่องจริงครับเราปฏิเสธไม่ได้ตามหลักการสากลนะแต่ย้ำว่าคือเราให้เรานี่คิดถึงหน้างานนะ ประชาชนในเขตพื้นที่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดช่วงกลางสัปดาห์ผมจะลงพื้นที่ไป ที่อุบล เพื่อนๆจะได้เห็นว่าที่เขามีการขอบริจาคยางรถยนต์เก่ารุ่นต่างๆเนี่ย แต่เพื่อน รวมถึงเจ้าหน้าที่ลงไปเนี่ยคือชาวบ้านเขาไม่ได้อยากให้มีการรบเขากังวล นะครับดังนั้นใจเย็นๆแต่ย้ำว่าเรามีสิทธิ์ในการปกป้องอำนาจอธิปไตย โอเคไหมโอเคชัดเจนนะหลักการเราตรงกันเราจะได้ใจเย็นๆโอเคไหม และก็รวมถึงหลักการของผมคือ ไม่นำไปสู่การเป็นเงื่อนไขในการนำไปสู่การรัฐประหารเด็ดขาดอันนี้จุดยืนส่วนตัวของผมเลยนะครับ บอกเลยนะแต่เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ท่าทีรัฐบาลได้เต็มที่ โอเคไหมชัดเจนนะชัดเจนนะโอเค กลับมาครับ ท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นั้นเป็นผมไล่ไทม์ไลน์แต่ช่วงเช้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะฮะทีนี้ไปไล่ดูกันบ้างอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยพอดีรถผม เมื่อวานเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็หนักหน่วงอยู่นะครับ รถเข้าอู่ไปและปรากฏผมก็เลยนั่งรถกลับบ้านเมื่อเย็นวันนี้มอนิเตอร์ไปด้วย ตอนช่วงค่ำตอนช่วง 6 โมงเย็นเนี่ยในรายการ Continue Art เนี่ย นะครับในการ Continue Art เนี่ยท่านผู้ชมติดตามได้ บ้านแดงอาร์ตรัฐ Channel นะครับบ้านฟ้าอาร์ตรัฐอาร์ตรัฐนะครับ ผมคุยกับพี่ปุ้มสุรนันท์เวชชาชีวะ นะครับ คุณสุรนันท์เวชชาชีวะเป็นอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณแน่นอนใกล้ชิดอดีตสองนายกในค่ายไทยรักไทยและเพื่อไทยถูกไหม มุมมันน่าสนใจเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ไทม์ไลน์ตอนที่ผมนั่งรถกลับบ้านมาเนี่ยนะครับกำลังสลึมสลือ ปรากฏว่าการประชุมของสี่เหล่าทัพมันเสร็จสิ้น นะ การประชุมสี่เหล่าทัพเสร็จสิ้น ทีนี้พอการประชุมสี่เหล่าทัพเสร็จสิ้นเนี่ย ท่านผู้ชมผมก็เฝ้าสังเกตการอยู่ นะครับว่าตัวแถลงการเนี่ย จะออกมาอย่างไร ถ้าใครยังไม่เห็นนี่คือแถลงการอันนี้นะ นี่นะครับ โอเคนะ อันนี้นะ ฉบับนี้นะ เป็นแถลงการกองบัญชาการกองทัพไทย ผมอ่านเลยนะผมอ่านแบบสรุปนะ เอาตัว key point นะครับ เอาหัวข้อนิดนึงกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยจัดประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพ ย้ำความพร้อมปกป้องอธิปไตยชาติและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา พารากราฟแรกเนี่ยผมสรุปเอานะ พารากราฟ1พารากราฟ2ไม่มีอะไรเป็นการรายงานสถานการณ์ภาพรวมเดิมๆตั้งแต่วันที่28เพราะตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเขาเพิ่งประชุมผบ.เหล่าทัพเป็นครั้งแรกพอดี โอเคนะ1 2 3อ่ะ keyword อยู่ที่พารากราฟ3ฮะ Keyword อยู่ที่ paragraph 3ผมอ่านอันนี้ขออ่าน นะครับ ใน paragraph 3เนี่ยบอกว่า ในการนี้นะครับ กองทัพบกได้รายงานต่อที่ประชุมอย่างละเอียด นะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างทหารไทยอยู่ระหว่างทำการลาดตระเวนในพื้นที่ประเทศไทยเฮ้ย อันนี้มันเข้มแข็งขึ้นคือชี้ให้เห็นเลยนี่เป็นครั้งแรกแบบชัดๆที่ ว่านี่แหละ ย้ำว่าทหารไทยทำการลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย โอเคไหมละ keyword สำคัญนะต่อนะ และถูกฝ่ายทหารกัมพูชาเปิดฉากยิง นะครับ จึงได้ทำการยิงตอบโต้ผม ค้างนิดเดียวค้างนิดเดียวค้างนิดเดียว จำได้ไหมที่มีการถกเถียงกันว่าเฮ้ย มันเป็นพื้นที่ No Man's Land หรือเป็นพื้นที่ลุกล้ำเข้ามา150 200 เมตรกันแน่ แต่อันเนี้ยเป็นแถลงการของ กองบัญชาการกองทัพไทยยืนยันว่าอยู่ระหว่างทหารไทยทำการลาดตระเวนในพื้นที่ประเทศไทย โอเคไหมต่อนะ และถูกฝ่ายทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงนะครับจึงได้ทำการยิงตอบโต้ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับฝ่ายไทยได้ดำเนินการชี้แจงผ่านช่องทางทางการแล้วโดยครบถ้วน อย่างไรก็ตาม พี่เจมส์สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ธนาเจมส์ก็ดูพี่เจมส์สวัสดีครับพี่เจมส์ครับพี่ๆนักการเมืองหลายท่านที่เข้ามาดูนะครับพี่ๆครับเมื่อสักครู่ไม่ทันได้ทักสวัสดีครับพี่ๆหลายท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะ อย่างไรก็ตามครับแม้ฝ่ายไทยจะ อย่างไรก็ตามแม้ฝ่ายไทยจะดำเนินการประสานงานผ่านกลไกการเจรจาที่ทั้งสองประเทศเคยตกลงกันไว้ จำได้ไหมฮะก็คือวันรุ่งขึ้นที่แม่ทัพภาคที่2ไปคุย ผู้บัญชาการทหารบกไปคุยหรือแม่ทัพภาคที่2วะ นั่นแหละนะครับตอนนั้นอะ วันรุ่งขึ้นเลยเมื่อพฤหัสที่แล้วนะครับ แต่กลับเขาใช้คำนี้นะ แต่กลับไม่ส่งผลในการคลี่คลายสถานการณ์เท่าที่ควร นะครับ keyword อีกทั้งยังตรวจพบการเพิ่มเติมกำลังของทหารฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติโอ้โห อันนี้นะ ถือเป็นแถลงการณ์ที่มาจากเหล่าทัพ <laughs> นะทีเนี้ย คำที่ใช้ต้องยอมรับว่ามีคำ โอเคแต่เข้าใจผมเข้าใจเป็นภาษาทหารแหละ นะครับ ต่อนะครับต่อนะ พารากราฟถัดไปฮะ ผู้บัญชาการทหารบกนะครับ จึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยยกระดับความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์และแผนเผชิญเหตุ เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน หากจำเป็นต้องดำเนินการมาตรการทางทหารเพื่อตอบโต้การรุกล้ำอธิปไตยและปกป้องคุ้มครองประชาชน อันนี้ผมถือว่าโอเคทำไมรู้ไหมฮะ ทำไมรู้ไหม ไอ้ประโยคที่บอกโอเคเป็นภัยคุกคามก็ว่ากันไปนั้นเพื่อนๆก็ว่ากันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมโอเคตรงนี้ keyword แต่ละคำมันสำคัญนะเพื่อนๆทำไมรู้ไหมฮะคือ แถลงการเนี่ยใช้ว่าผบ.ทบ.เนี่ยถ้าจำเป็นคือหากจำเป็น หากจำเป็นถ้าไม่จำเป็นจะไม่เฮ้ยโอเค นึกออกไหมฮะถ้าจำเป็นแต่ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ทำอะไรเฮ้ยถูกต้องนั่นหมายถึงว่าเข้า concept หลักการสากลคืออยู่ๆไม่ใช่ว่าจะรบจะลบยุให้ได้รบไม่ใช่นำสู่ความสูญเสียแต่นี่โอเคครับบอกว่าหากจำเป็นต้องดำเนินการมาตรการทางทหารเพื่อตอบโต้ชัดเจนนะ ชัดเจนว่าถ้าเกิดมีการรุกล้ำเราตอบโต้อันนี้ work สุดใช้ได้เยี่ยมยอด เห็นยังเห็นยังเห็นยังถ้าเกิดมีการรุกล้ำ นะครับมีการรุกล้ำเราตอบโต้เนี่ยตามหลักการสากล เห็นไหม เห็นไหมฮะดังนั้นเพื่อนๆที่ตูมตามตูมตามเอะอะยิงอะยิงต้องใจเย็นนะ ถ้าท่านเห็นแถลงการกองทัพหลักการที่ผมพูดนี่แหละถูกต้องแล้วครับ เนี่ยผมถึงย้ำว่าหลักการที่ถูกต้องคือ เราเตรียมกำลังได้ซ้อมได้ซ้อมรบได้ทุกสิ่งอย่างได้แต่ไม่ใช่ว่ายุให้รบยุให้รบ ดังนั้นแถลงการชัดเจนมากว่าการเตรียมความพร้อมสรรพกำลังยุทโธปกรณ์กำลังพลและแผนเผชิญเหตุหากจำเป็นต้องดำเนินการมาตรการทางทหารเพื่อตอบโต้การรุกล้ำอธิปไตย work มาก นะครับ work มากไม่ยั่วยุ แต่สงวนสิทธิ์ในการจะสวนคืนภาษาบ้านคือเฮ้ยเราไม่อยู่ๆเราไม่โจมตีเราไม่ยิงมั่วซั่วนะไม่ใช่ว่าจะซัดจะยุให้ยิง no มันคือความสูญเสียแต่ถ้าอยู่รุกล้ำเราตอบโต้ขอสงวนสิทธิ์ในการตอบโต้ เห็นไหม ดังนั้นท่านต้องใจเย็นๆท่านผู้ชมต้องใจเย็นๆไม่ใช่ยุให้รบนะครับยุให้รบจาก600กิโลเมตรเราอยู่กรุงเทพยุให้เขารบเนี่ยนึกถึงชีวิตประชาชนเขาด้วยนะ โอเคไหมต่อนะชัดเจนนะครับโอเคนิดนึงครับ นอกจากนี้เนี่ยที่ประชุมเนี่ยยังรับทราบ นะครับถึงการเตรียม การสนับสนุนจากทุกเหล่าทัพกองทัพเรือทัพอากาศนะครับผบ.สูงสุดเพื่อปกป้องประเทศอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการดำเนินการด้านการข่าวร่วมอันนี้สำคัญ ด้านยุทธการร่วมส่งกำลังบำรุงร่วม และสนับสนุนข้อมูลให้กับหน่วยราชการอื่นๆของรัฐบาลเช่น keyword อีกอันหนึ่งฮะ กรมแผนที่ทหาร แผนที่ทหารเนี่ยกรมแผนที่ทหาร สนับสนุนข้อมูลด้านข่าวกรองภูมิสารสนเทศ โอเค ประมาณนี้ ตอนนั้นไม่มีแล้วเป็นการเตรียมสรรพกำลังแล้ว